สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปปลาวทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สิบเอ็ดนะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับพี่ๆสูตรเม็ดเดียวนะครับก็หลุดมาสามงวดติดแล้วนะครับพี่ๆผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเนาะก็หลังจาก เดินดีสักพักนะครับแล้วก็มาหลุดสามงวดติดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆเพราะว่าผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับผมไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางเขาจะออกตัวไหนเนาะในงวดนี้นะครับถ้าชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ ในงวดนี้เพราะว่าแนวทางในช่วงนี้เขาออก ออกเลขคู่เยอะนะครับคำว่าคู่ก็เหมือนว่าเลขถ้าเลขถ้าเลขหกตัวเนาะอย่างงวดล่าสุดเนี่ยศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับพี่ๆศูนย์มาสามตัวแล้วก็แปดมาสองตัวเนาะไม่เผื่อตัวอื่นเลยถ้ารวมเป็นตัวเลขก็เลขมีแค่สามตัวนะครับเลขหกตัวเนาะมีแปด ห้าแล้วก็ศูนย์นะครับในงวดล่าสุดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับผม สูตรเม็ดเดียวของเรานะครับพี่ๆแนวทางของวันพุธนะครับ สายวิ่งนะครับผมสายวิ่งสายลูดนะครับ เม็ดเดียวในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข ห้านะครับผม ให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าสามนะครับผม ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้านะครับผมนี่เลยนะครับ ห้าคู่นะครับในตัวเจาะเนาะวิ่งรุ่นที่ห้านะครับเม็ดเดียว ในตัวเน้นนะครับผม ในตัวเน้นจะเน้นให้สามคู่นะครับพี่ๆก็จะมีในที่ห้าแปด ห้าสาม แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดเนาะนะครับในตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนเลขสามตัวนะครับ เลขสามตัวหลักร้อยผมให้ไปที่ ผมให้ไปที่เลขสามนะครับพี่ๆให้ไปที่เลขสามเนาะก็จะเป็นในที่ สาม ห้า เจ็ดนะครับผม สาม ห้า แปด นะครับ นี่เลยนะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับที่ห้านะครับท่านใดที่ชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้หรือว่าเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นแอดท่านอื่นได้นะครับเพราะว่าแนวทางเดินไม่ดีมาสามงวดแล้วนะครับในงวดนี้นะครับถ้าใครติดตามเนาะขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาเด้งๆก็แล้วกันนะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ